สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายชินโซอาเบะถูกลอบยิงขณะกำลังกล่าวสุนทรพจน์ในเมืองนาราทางภาคตะวันตกของญี่ปุ่นเมื่อเช้า โดยเขาล้มลงหมดสติลงพร้อมกับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยซึ่งคาดว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุได้หนึ่งคนและกำลังอยู่ในระหว่างการสอบปากคำสื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นรายงานว่ามีผู้ได้ยินเสียงดังคล้ายปืนดังขึ้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของญี่ปุ่นทำให้นายอาเบะล้มลงและมีเลือดออกเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้นายชินโซอาเบะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นได้เคยเดินทางเยือนประเทศไทยเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทั้งนี้ได้มีการหารือทวิภาคีกันทั้งสองฝ่ายโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในนามของรัฐบาลและประชาชนไทยแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมรัฐบาลญี่ปุ่นที่จัดพระราชพิธีได้อย่างสมพระเกียรติและยังได้แสดงความเชื่อมั่นว่าภายใต้การนำและการกำกับดูแลของนายกรัฐมนตรีอาเบะและการบริหารจัดการภัยพิบัติที่เป็นเลิศของรัฐบาลญี่ปุ่นจะทำให้ญี่ปุ่นสามารถฟื้นตัวจากเหตุการณ์ไต้ฝุ่นฮากิบิสได้อย่างรวดเร็วขณะที่นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นได้ขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ได้ไปร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะร่วมมือเพื่อผลักดันประเด็นความร่วมมือทั้งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การส่งเสริมการลงทุนและการยกระดับอุตสาหกรรมเป้าหมายใน อี อี ซี การพัฒนาเมืองอัจฉริยะการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมการค้าเสรีและความร่วมมือในการพัฒนาประเทศที่สามรวมทั้งเห็นพ้องจะเร่งผลักดันการเจรจา อาร์ ซี อี พี ให้สำเร็จรวมทั้งขยายผลความร่วมมือลุ่มน้ำโขงกับญี่ปุ่นและการเข้าร่วม ที พี พี ทั้งนี้อดีตผู้ว่าการกรุงโตเกียวโยอิจิมาซูโซเอะกล่าวในทวิตเตอร์ว่านายอาเบะอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้น